คุณผู้ชมคะตามต่อเมื่อช่วงต้นสัปดาห์เรานำเสนอเรื่องนี้ไปเรื่องของนายยักษ์นะคะที่จังหวัดนนทบุรีที่ยักษ์เนี่ยไปตบผู้หญิงคนหนึ่งฟันร่วงมา3ซี่อีก 3ซี่ก็โยกนะคะคุณผู้ชมโดยยักษ์เนี่ยบอกว่าผู้หญิงคนเนี้ยมาดอมมองแถวบ้านเขาแล้วก็มีพฤติกรรมชอบลักเล็กขโมยน้อยเอาหลังจากนั้นเนี่ยทางตำรวจก็เลยไปควบคุมตัวนายยักษ์แต่ว่าไปควบคุมตัวไม่ใช่คดีทำร้ายร่างกายไปตบเขานะเป็นการควบคุมตัวจากคดีค้างเก่าปรากฏว่ายักษ์เนี่ยไม่สิ้นฤทธิ์ง่ายๆนะคุณผู้ชมในช่วงที่มีการจะไปส่งฝากขังต่อศาลเนี่ยหนีค่ะ
ครับ อาๆ
ชุดสืบสวนตามจับนายยักษ์อันนี้ย้อนไปก่อนในช่วงตอนที่ตำรวจไปจับเนี่ยไปจับยักษ์นะที่บ้านพักในซอยรัตนาธิเบศร์ 14 ตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีมาสอบปากคำตรวจสอบประวัติเพราะว่ามีหมายจับค้างเก่าอย่างที่บอกคดียักยอกทรัพย์อีกคดีหนึ่งคดีฉ้อโกงประชาชนก็จะมีทั้งท้องที่ที่นนทบุรีด้วยแล้วก็ที่นครสวรรค์ด้วย เมื่อวานนี้สัก 11 โมงตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีควบคุมตัวนายยักษ์ ไปฝากขังศาลแขวงนนทบุรีในคดียักยอกทรัพย์ พอตำรวจนำตัวเข้าห้องควบคุมบริเวณใต้ถุนศาลยักษ์อาศัยจังหวะที่ตำรวจเผลอ วิ่งหนีออกจากศาลไปอย่างรวดเร็ว ก็ระหว่างติดตามตัวตำรวจสืบทราบว่ายักษ์เนี่ยเดินทางไปหาเพื่อนสนิทคนหนึ่งโดยขอยืมรถจักรยานยนต์ขี่กลับมาที่บ้านก็บ้านนี่แหละซอยรัตนทิเบศร์ 14 ที่ตำรวจไปจับเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีซึ่งอยู่ห่างจากศาลแขวงนนทบุรีประมาณ2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ
แล้วมีกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพช่วงที่ผู้ต้องหามาถึงด้วยนะครับยืนคุยกับแม่ครับเนี่ยช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้เองคือหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยย้อนกลับมาที่บ้านของตัวเองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
2-3 นาทีแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปต่อนะครับ นางสาวสิริพรอายุ 27 ปีที่ตกเป็นเหยื่อที่บอกว่าโดนนายยักษ์ต่อยจนฟันหักไป3ซี่เนี่ยบอกว่าเสียใจมากเลยต้องมาเจ็บตัวฟรีแล้วทุกวันนี้ก็เดือดร้อนนะฟันหักไป3ซี่เสียงพูดเหมือนกับ ไม่ค่อยชัดด้วย
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามาจากฟันหักหรือเปล่ากินข้าวก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปว่าอย่างนั้นเธอก็ลำบากนะครับเธอบอกเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะครับแล้วก็ยิ่งมารู้ข่าวว่านายยักษ์เนี่ยหลบหนีออกมาระหว่างตำรวจคุมตัวไปส่งศาลเธอถึงกับร่ำไห้เลยนะครับเพราะว่าต้องอยู่อย่างหวาดผวากลัวถูกตามมาฆ่าล้างแค้นครับเอาทำไมกลัวขนาดนั้นล่ะเธอบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเคยถูกนายยักษ์ข่มขู่อาฆาตเอาไว้ครับเธอบอกแค่จะเดินไปซื้อนมให้ลูกอายุ6 ขวบที่ปากซอยยังไม่กล้าเลยไม่กล้าไปไหนคนเดียวอยากให้ตำรวจตามจับนายยักษ์ให้ได้โดยเร็วครับ
คือว่าตอนนี้หนูก็กลัว หนูออกไปซื้อของนี่หนูยังมองหลังเลย คนเดินตามหนูก็ยิ้มให้ยักษ์ หนูระแวง ไม่ปลอดภัย ใช่ค่ะ ตอนนี้ระแวงไปหมดแล้วเดินหน้าก็ต้องระวังเดินหลังก็ต้องระวัง อย่าให้ต้องบอกไปดูลูกอีก ตอนนี้ไม่ปลอดภัยตัวเอง
คือตอนนี้บอกว่าเธอกลัวไปหมดแล้ว เดินหน้าก็ต้องระวัง จะถอยหลังก็ต้องระวัง เพราะว่าตอนนี้ยักษ์หนีออกมาแล้วไงคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี สืบสวนสภ.เมืองนนทบุรี และสภ.รัตนาธิเบศร์ซึ่งเป็นพื้นที่เขตติดต่อกันเนี่ยออกตามหาตัวนายยักษ์อยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอตัวเลยนะคะ โอ้โห
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ